เริ่มนะ น้องปิ๊งปิ๊ง น้องปิ๊งปิ๊งหยิบ monkey ให้คุณแม่หน่อยค่ะ monkey เย
เย้
ขอบคุณค่ะ
้
คุณแม่อยากได้ฮิปโปโปเตมัส เย
เย้ เก่งมาก
zebra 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 อันไหน zebra คะ เย
เย้้ อืมให้คุณแม่นะลูก
Panda เอ
เย้
cat เอา cat ลูก cat
เอา cat ก่อนลูก
เอา cat ก่อนค่ะ เอาทีละใบค่ะ วางก่อนค่ะ
อันไหน cat ให้แม่กันค่ะ
วางค่ะอันไหน cat คะ ถูกต้องค่ะ
อืม
อันนี้ rabbit โอเค
โอเค
เอาต่อไป ไป
ไป
คุณแม่ขอ คุณแม่ขอ donkey donkey
เย
เอ๊
้
duck อันไหนไม่ใช่วางไว้นะคะ duck duck เอ๊
เย้
elephant ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องเก่งมากเลยลูก
lion lion เอา
เอาทีละใบลูกทีละใบ
อันเดียวค่ะ คุณแม่เอาอันเดียว
อันไหน lion ส่งให้คุณแม่
อันไหน lion ส่งให้คุณแม่ค่ะ lion lion ถูกต้องค่ะเก่งมากลูก
เก่ ง
อันนี้อะไรคะ giraffe
<laughs>
ไม่ อ้าว เดี๋ยวน้องปิ๊งปิ๊งมองนะคะ มองดีๆนะลูกนะ คุณแม่อยากได้ tiger tiger เย
เย้
้ น้องหยุดแป๊บนึงนะคะ
รอคุณฟังคุณแม่ก่อน
ฟังคุณแม่ค่ะ
อืม
sheep sheep คุณแม่ได้ sheep
ดูดิ
เย้
เก่ง
หยุดก่อนค่ะ คุณแม่ยังไม่ได้บอกเลยค่ะ
<laughs> อันนี้อะไรคะ
คุณพ่อเป็นพีคเหรอคะ
ผี <laughs>
Buffalo เอาทีละแผ่นค่ะปิ๊งปิ๊ง
อันไหน buffalo ให้คุณแม่
ไม่เอา คุณแม่ไม่เอา คุณแม่จะ buffalo อันเดียว อันไหนคะ
อ่า
ใช่ไหมคะ ใช่เอามาให้คุณแม่ค่ะ
อ่าฮะ อืม
ขอบคุณค่ะ
แล้วอีกอันน่ะลูก
อันนี้อะไรคะ อะไรคะ ลองจิ๊บจิ๊บอะไรคะ อ่ะ
อ้าวอันนี้เก็บเก็บนะคะอืม
ปิ๊ง น้องปิ๊ง คุณแม่อยากได้ duck duck มองดีๆนะคะ
เก
ใช่
งมากเลย
่ kangaroo เดี๋ยวหยุด stop horse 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 Hen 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 นะคะ hen ถูกต้องค่ะ
เมื่อกี้เหมือนจะบอกแม่ไก่เลยอ่ะโปะ อ๋อ
เก่งมาก
อ้าวอันนี้อะไรคะ
ใช่ อ่ะแป๊บหนึ่งนะคะ น้องปิง น้องปิงเอาใหม่ เอาใหม่ น้องปิง น้องปิงนั่งดีๆค่ะอ่ะพอพอพอ
พอแล้วเหรอโป๊ะ